มันสะท้อนอะไรคะการลงทุนเอกชนก็น้อยการลงทุนจากต่างประเทศที่เขาเข้ามาในบ้านเราก็น้อย
มันสะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ยมีความเข้าถึงเนี่ยในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยน้อย ไอการลงทุนที่มันจะพาเราเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยนะฮะที่เขาเรียก J curve มันจะต้องเป็นการลงทุนซึ่งทำให้เราเพิ่มศักยภาพ
ค่ะ
นะในการผลิตในอนาคตนะฮะแล้วก็มีสินค้าซึ่งเป็นความอยู่ในความต้องการของตลาดแล้วมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยที่สูงขึ้นสูงขึ้น ตรงนี้มันขาด เอกชนของไทยเนี่ยค่อนข้างจะกังวล สิ่งที่หลายประเทศเขาก็เอ่ยถึงเนี่ยคือกำลังการผลิตในจีนเนี่ยกำลังจะเกินความสามารถในการใช้ของเขาเนี่ยภายในจีน
ค่ะ
คือภาษาอังกฤษเรียก over capacity นะนอกจากไม่กล้าลงทุนเพิ่มแล้วมันยังมีปัญหาอีกว่าสินค้าที่ตัวเองผลิตและขายอยู่ในขณะนี้ภายในประเทศเนี่ยอาจจะถูกตีตลาดตรงนี้รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องตั้งแนวในการคิดแก้ไขนะนอกจากนี้เนี่ย ก็ต้องกระตุ้นนะธุรกิจในไทยเนี่ยให้คิดในแนวทางที่ว่าคุณทำอย่างไรคุณถึงจะลดค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตมีสินค้าหรือบริการเนี่ยนะฮะซึ่งมีความเด่นกว่าคนอื่นเนี่ยกระบวนการในการที่จะกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยนะฮะ มันต้องเริ่มต้นเนี่ยที่ไปคุยกับทางแบงก์ชาติเนี่ยแล้วต้องหาทางที่จะผ่อนคลายในเรื่องของสภาพคล่อง ผ่อนคลายในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็แม้แต่ผลกระทบเนี่ยในเรื่องของเงินบาทเราก็ไม่ไม่ถึงกับต้องไปกังวลมากเกินไป
ความพยายามในการจะดึงเนี่ยมีนะคะแต่ว่าเขาจะมาหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะเราเห็นชัดเลยว่าเขาก็มุ่งที่เวียดนามด้วยอินโดนีเซียมาเลเซียทุกประเทศต่างต้องการดึงทุนต่างชาติเรามีศักยภาพในการดึงทุนต่างชาติมาหรือเปล่าคะขณะนี้
ขณะนี้ถ้าเราไม่ปรับตัวนะผมว่าศักยภาพเราในการที่จะดึงเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าค่าแรงของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็คนงาน ของเรายังจำเป็นจะต้องมีการปรับเพิ่มที่เรียกว่า up skill นะ
ค่ะ
ให้ขึ้นมาให้มากกว่านี้
ค่ะส่วนที่เป็นการลงทุนของเอกชนนะคะก็น่าคิดเป็นอย่างมากนะคะอย่างที่บอกว่าเราเห็นตัวเลขก็ยังน้อยนะคะแล้วก็บาง ข้อมูลก็บอกว่าการลงทุนจากต่างประเทศที่เข้ามานะคะที่เป็นการลงทุนทางตรงก็น้อยลงตามไปด้วยนะคะซึ่งมันก็อาจจะบ่งบอกอะไรบางอย่างว่า เราอาจจะไม่ได้น่าลงทุนเหมือนกับที่เราต้องการหรือว่าเราคาดหวังนะคะส่วนนี้เนี่ยมันสะท้อนอะไรคะการลงทุนเอกชนก็น้อยการลงทุนจากต่างประเทศที่เขาเข้ามาในบ้านเราก็น้อย
ผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ เศรษฐกิจโลกชะลอตรงนั้นมองเห็นแล้วนะฮะ
ค่ะ
ในแง่ของ การลงทุนของภาคเอกชนเนี่ยถ้าเราเทียบสมัยก่อน ก่อนไอ้ วิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเราจะเห็นว่าสัดส่วนของการลงทุนของเราค่อนข้างจะสูงแต่ตอนหลังเนี่ยมันลด มันสะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ยมีความ เข้าถึงเนี่ยในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนคือถ้ามันจะเน้นลงทุนก็คือในเรื่องของการ สร้างคอนโดนะฮะ เป็นลักษณะอย่างนั้นเนี่ยแล้วก็ใช้เพียงแต่ในเรื่องของกิจกรรมภายในประเทศเนี่ยมันจะมันจะมีข้อจำกัดในตัว ไอ้การลงทุนที่มันจะพาเราเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ยนะฮะที่เขาเรียก J curve มันจะต้องเป็นการลงทุนซึ่งทำให้เราเพิ่มศักยภาพ
ค่ะ
นะในการผลิตในอนาคตนะฮะแล้วก็มีสินค้าซึ่งเป็นความอยู่ในความต้องการของตลาดแล้วมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ยที่สูงขึ้นสูงขึ้น ตรงนี้นะฮะมัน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 ขาดแต่นี้ ถามว่าทำอย่างไร เราจะกระตุ้นให้เอกชนเนี่ยคิดลงทุนตรงนี้นะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะต้องคิดอย่างนี้ว่าในทางการค้าโลกขณะนี้เนี่ยเอกชนของไทยเนี่ยค่อนข้างจะกังวล สิ่งที่หลายประเทศเขาก็เอ่ยถึงเนี่ยคือ กำลังการผลิตในจีนเนี่ยกำลังจะเกินความสามารถในการใช้ของเขาเนี่ยภายในจีน
ค่ะ
คือภาษาอังกฤษเรียก over capacity นะ กลายเป็นว่ากำลังผลิตที่จีนเอาจริงๆเข้าเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจในการที่จะสร้างกำลังผลิตเนี่ยให้มันเหลือเพื่อที่จะไปตีตลาดในต่างประเทศนะเพียงแต่ว่าตลาดของเขาเนี่ยใหญ่และเขาก็คิดว่าเขาต้องมีการขยายกำลังผลิตเนี่ยขึ้นไปสูง แต่เวลานี้เศรษฐกิจชะลอ ทั้งในจีนเองทั้งในต่างประเทศนะแล้วไอ้จีนเองก็ฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ก็แตกก็ทำให้การกินการใช้ของเขาเนี่ยนะฮะใน วัสดุในสินค้าหลายๆอย่างเนี่ยมันลดลง ตรงนี้มันกำลังจะมีผลกระทบมาในไทยก็เลยทำให้ผมว่านักลงทุนในไทยเนี่ยหลายคนเนี่ย ไม่ใช่ว่ากังวลว่าจะลงทุนเพิ่มเนี่ยนะ
ค่ะ
นอกจากไม่กล้าลงทุนเพิ่มแล้วมันยังมีปัญหาอีกว่าสินค้าที่ตัวเองผลิตและ ขายอยู่ในขณะนี้ภายในประเทศเนี่ยอาจจะถูกตีตลาดตรงนี้รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องตั้งแนวในการคิดแก้ไขนะอย่างเช่นกรณีของเหล็กนะครับ นะ เรามีโรงผลิตในประเทศไทยเนี่ยนะแล้วเรามีความจำเป็นจะต้องใช้เหล็กเนี่ยนะค่อนข้างจะเยอะคือถ้าเป็นเหล็กในเรื่องของตัวอุปกรณ์ชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดถ้าเกิดขึ้นรูปมาจากต่างประเทศอะไรก็ไม่ว่ากันแต่ว่า ในแง่ของ การใช้เหล็กนั้นเนี่ยเอามาใช้เนี่ยเป็นการองค์ประกอบสินค้าขนาดเล็กนะฮะ อื่นๆในเมืองไทยเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นในส่วนนี้อาจจะต้องเริ่มคิดในเรื่องของการขยับกำแพงภาษี
ค่ะ
สูงขึ้นเนี่ยเท่าที่จะทำได้นะเพื่อที่จะให้แต้มต่อสำหรับธุรกิจในไทยเนี่ยมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ย ก็ต้องกระตุ้นนะธุรกิจในไทยเนี่ยให้คิดในแนวทางที่ว่าคุณทำอย่างไรคุณถึงจะลดค่าใช้จ่ายเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตแล้วก็ มีความ มีสินค้าหรือบริการเนี่ยนะฮะซึ่งมีความเด่นกว่าคนอื่นเนี่ย พอคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ต้อง ทางรัฐบาลก็ต้องหาทาง คุยกับทางแบงก์ชาตินะฮะว่า ทำยังไงจะสร้างบรรยากาศเนี่ยที่จะทำให้เอกชนเนี่ยเขา มีการลงทุน มากขึ้น แนวทางนี้ก็คือต้องเพิ่มสภาพคล่อง แนวทางหนึ่งก็คือต้องทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำลง พอดอกเบี้ยต่ำลงแล้วเนี่ยมันก็ทำให้การลงทุนมันก็จะคุ้มทุนมากขึ้นนะ
ค่ะ
ในส่วนนี้นะแล้วก็รวมทั้งแนวทางนี้ถ้าหากว่าทำไปแล้วเนี่ย ต่อให้มันมีผลต่อให้ทำให้เงินบาทอ่อนลงก็ตามเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องจะต้องยอมรับนะเพราะเวลานี้กลายเป็นว่า ลักษณะของการทำนโยบายการเงิน นะฮะของของไทยเนี่ย มันออกมาแล้วเนี่ยนะฮะและอาจจะรวมถึงในเรื่องของนโยบายการค้าของไทยเนี่ย ไทยในเวลานี้กลายเป็นประเทศที่ นักธุรกิจไทยเนี่ยส่งเงินออกไป เพื่อจะไปเทคโอเวอร์ ไอ้ตัวธุรกิจเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยนะค่อนข้างจะเยอะ ตรงนี้ก็ไม่ ถ้าจะว่าไปก็ก็ก็เป็นเรื่องที่มันมันมันไปได้แต่ว่าถ้าไปเทคโอเวอร์แล้วเนี่ยไปแล้วมันได้มันได้เทคโนโลยีไอ้ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเข้าท่าแต่เราจะสังเกตดูมันไปแล้วมันไปไปเทคโอเวอร์ในกิจกรรมที่มันก็มันก็คล้ายๆกับที่เขาทำกันอยู่ใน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 ตลาดไทยนะ มองในแง่นี้เนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะต้องกระตุ้นนะฮะให้ให้บริษัทไทย ลักษณะอื่นเนี่ยนะฮะที่จะคิดออกไปเนี่ยออกไปมีกิจกรรมหรือมีสาขาหรือมีโรงงานเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่กรณีของบริการเนี่ยเหมือนเดิมนะแต่ต้องเน้นไอ้พวกที่ไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไปสร้างฐานในการ กระจายสินค้า service นะฮะแล้วก็ในการที่จะไปดึงเอาพวก ไอ้ไอ้ไอ้พวกชิ้นส่วนนะฮะของเครื่องบินชิ้นส่วนของพวก ไอ้ไอ้ไอ้เครื่องจักรอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยประสานงานแล้วก็มาเป็นจุดในการที่จะที่จะกระจายสินค้าในในบ้านเราเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นกระบวนการในการที่จะกระตุ้นการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยนะฮะ มันต้องเริ่มต้นเนี่ยที่ไปคุยกับทางแบงก์ชาติแล้วต้องหาทางที่จะผ่อนคลายในเรื่องของสภาพคล่อง ผ่อนคลายในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะฮะแล้วก็แม้แต่ผลกระทบในเรื่องของเงินบาทเราก็ไม่ไม่ถึงกับต้องไปกังวลมากเกินไป
ส่วนที่จะดึงทุนหรือว่าบริษัทใหญ่ๆจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนล่ะค่ะที่ผ่านมาเราก็เห็นรัฐบาลก็พยายามเดินสายเรียกความเชื่อมั่นแล้วก็เชิญต่างชาติเชิญบริษัทยักษ์ใหญ่มาลงทุนในเมืองไทยนะคะเราพูดถึง Microsoft เราพูดถึง Tesla แล้วก็ธุรกิจเทคอื่นๆนะคะ ความพยายามในการจะดึงเนี่ยมีนะคะแต่ว่าเขาจะมาหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะเราเห็นชัดเลยว่าเขาก็มุ่งที่เวียดนามด้วยอินโดนีเซียมาเลเซียทุกประเทศต่างต้องการดึงทุนต่างชาติเข้าไปเพื่อเสริมศักยภาพของตัวเองเหมือนกันนะคะเรามีศักยภาพในการดึงทุนต่างชาติมาหรือเปล่าคะขณะนี้
ขณะนี้ถ้าเราไม่ปรับตัวนะผมว่าศักยภาพเราในการที่จะดึงเข้ามาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าค่าแรงของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็คนงาน ของเรายังจำเป็นจะต้องมีการปรับเพิ่มที่เรียกว่า upskill นะ
ค่ะ
ให้ขึ้นมาให้มากกว่านี้ ผมเองยังนึกอยู่ในใจว่าทางรัฐบาลเนี่ยควรจะมีการพูดคุยกับสภาอุตสาหกรรมไทยนะว่าว่าทำอย่างไรเนี่ยมันจะมีขบวนการในการฝึกอบรมเนี่ยคือคือภายใน หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะฮะขอให้ปล่อย คนงานเนี่ยนะในระดับอาจจะ supervisor หรือในระดับต่ำกว่า นั้นหน่อยเนี่ยนะฮะออกมาเป็นระดับ foreman หรืออะไรเนี่ย
ค่ะ
แล้วเอามาเนี่ยนะฮะมาฝึกอบรม โดยให้การฝึกอบรมนั้นเนี่ยดำเนินการไม่ใช่โดยรัฐนะแต่โดยภาคเอกชนเองเพื่อที่จะให้ มันสอดคล้องและมันตรงกับความต้องการเนี่ยนะครับของทางธุรกิจเนี่ยให้มากขึ้น การ upskill แรงงานอันนี้เป็นอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยคืออย่างที่พูดเมื่อกี้คือ มันต้องไปหาทางดันไอ้พวก นักศึกษาของเราเนี่ยแทนที่จะไปเรียนในเรื่อง ไอ้ social science นะฮะไปเรื่องในเรื่องของ
สังคมศาสตร์
สังคมศาสตร์เนี่ยมากเกินไปเนี่ยควรจะคิดอ่านในการที่จะผลักดันให้เด็กเนี่ยมาเรียนในเรื่องคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์แล้วอาจจะต้องถึงขั้นให้เรียนฟรีนะคือแทนที่จะต้องไปไปออกมาในแนวที่ว่ากู้เพื่อจะเรียนเนี่ยนะฮะก็ควรจะให้เรียนฟรี
ค่ะ
แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นเนี่ยนะฮะในแง่ของการปรับตัวเนี่ยนะฮะ คือต้องเร่งในเรื่องของการเจรจา เอฟ ที เอ นะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย ขั้นตอนแล้วก็ การเจรจา เอฟ ที เอ ของไทยเนี่ยถ้าเทียบ กับหลายๆประเทศโดยเฉพาะยิ่งเทียบกับเวียดนามเทียบกับ ทางสิงคโปร์เนี่ยมันยังมีขัดขัดแกปอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่มาลงทุนในไทยเนี่ยเพื่อหวังที่จะส่งออกเนี่ยนะ เวลานี้ก็กลายเป็นว่ามันมัน ไม่ไม่ไม่จูงใจเท่ากับประเทศเหล่านี้ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เราต้องคิดเนี่ยก็คือว่า ลักษณะของการค้าโลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไป โดย สองประการประการแรกเลยเนี่ยมันมันกำลังจะแบ่งเป็นสองค่าย
ค่ะ
นะฮะค่าย Global North กับ Global South นะ Global North ก็จะนำโดยสหรัฐ Global South ก็จะนำโดยจีน ไอ้สองค่ายเนี่ยนะฮะมันมันมันจะมันจะพยายามมันมันจะแนวโน้มมันจะกลายเป็นว่ามันจะแบ่ง ในสินค้าบางอย่างเนี่ยเช่นเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองสองมาตรฐานด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็จะกีดกันกีดกันระหว่างกันนะฮะ ไอ้ใครก็ตามเนี่ยนะฮะที่ สามารถที่จะปฏิบัติตัวเป็นตัวเชื่อม ระหว่าง global north กับ global south ได้เนี่ยก็เรียกว่าเราก็จะมีมุมที่เราจะอยู่ตรงนั้นเนี่ยได้เป็นการเฉพาะเลยไอ้ตรงนี้ต้องคิดอ่านกันว่าทำยังไงนะฮะเราจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ และรวมทั้งในแง่ของไอ้ไอ้การ ย้าย ถิ่นฐานย้ายการผลิตออกจากจีนเนี่ยเพื่อที่จะพร้อมในการที่จะไปส่งไปยังสหรัฐหรือส่งไปในยุโรปเนี่ยนะฮะไทยก็ควรจะต้องเอ่อเรียกว่าปูพื้นในการที่จะเตรียมตรงนี้ นี่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะฮะลักษณะของการค้าพอเวลามันแบ่งออกเป็นเป็นสองโลกอะนะฮะเป็นแบ่งออกมาเป็นสองฝ่ายระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ย วิธีหนึ่งเนี่ยที่จีนเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวก็คือเขาจะต้อง ทำให้กระตุ้นให้มีเกิดเอ่อเขาเรียก regional trade คือการค้าเนี่ยนะครับภายในเอเชียเองเนี่ย มันจะต้องหาทางทำให้มีการกระตุ้นเนี่ยให้มันมากขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะของการ ลงทุนเนี่ยนะในไทยเนี่ยในอนาคตเนี่ย การลงทุนแหล่งสำคัญประการหนึ่งเลยเนี่ยมันจะมาจากจีน
ค่ะ
เป็นการลงทุนจากจีนเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะมาผลิตสินค้าแล้วก็ ขายในไทยรวมทั้งกระจายสินค้าจากไทยเนี่ยนะฮะไปยังประเทศอื่นในเอเชียหรือไปยังประเทศอื่นเนี่ยนะฮะอย่างเช่นออสเตรเลียหรือจะไปยังอินเดียเรื่องของเราเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น กระบวนการในการวางแนวแล้วก็มองศักยภาพนะฮะ ในส่วนหนึ่งที่จะเป็นส่วนของภาพใหญ่เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ทางภาคเอกชนเนี่ยเราต้อง ต้องเริ่มมอง ส่วนรัฐบาลเองก็ต้องเร่งในการที่จะ เจรจา เอฟ ที เอ ในการที่จะไปเคลียร์ปัญหาว่าขณะนี้มีอุปสรรค ในการค้าระหว่างกันเนี่ยนะฮะระหว่างไทยกับอินโดจีนระหว่างไทยกับอาเซียนอื่นระหว่างไทยกับ ออสเตรเลียอินเดียมันยังติดขัดอยู่ตรงไหนยังไงหรือไม่นะฮะ ถ้าทำตรงนั้นได้แล้วเนี่ยผมว่าเราก็จะวางจุดนะฮะของเราเนี่ยในการที่จะเป็นศูนย์ในการที่จะคนมาลงทุนแล้วก็ทำ กิจกรรมอะไรต่างๆได้ ที่ สำคัญอันหนึ่งเนี่ยนะฮะคือในเรื่องของ กิจกรรมที่มันไปกับ แก้ปัญหาโลกร้อน
ค่ะ
ซึ่ง กิจกรรมสำคัญมีอยู่สองอันเลยคือโซล่า แผงโซล่าที่เอามาทำไฟฟ้าอีกอันก็คือว่ารถไฟฟ้านะ ในเรื่องโซล่านั้นเนี่ยนะฮะผมเอง มองว่าถึงเวลาที่รัฐบาลเนี่ย จะเอาสิทธิในการผลิตไฟจากโซล่าเนี่ยนะครับ จากบริษัทใหญ่เนี่ยยกสิทธิ์เนี่ยไปให้แก่ประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาที่เขาจะ เปิดนะฮะให้ประชาชนเนี่ยติด solar rooftop เนี่ยตามบ้านเนี่ยนะครับแล้วรับซื้อไฟจากประชาชนเนี่ยในอัตราที่สูงขึ้นอาจจะใกล้เคียงกับ ค่าไฟที่ขายให้กับประชาชนอยู่ขณะนี้ รวมทั้งเนี่ย ไอ้พวกชุมชนนะฮะที่เขามีที่ดินเนี่ยนะครับก็กระตุ้นในการที่จะให้มีการสร้างโซล่าโซล่าฟาร์มนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นรายได้ให้แก่ชุมชนเนี่ยไปในอนาคต การที่เรามีแผงโซล่ามากเนี่ยนะฮะมันก็จะกระตุ้นให้ประเทศไทยเนี่ยมีการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น ที่ผมอยากจะให้มันเกิดอีกอันก็คือในการที่จะมีขบวนการและความรู้ในการที่ดัดแปลง รถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะจากรถที่ใช้น้ำมันเนี่ยไปเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย
ค่ะ
โดยที่เราทำให้ เด็กของเราเนี่ยที่เป็นเด็กอาชีวะเนี่ยมีความชำนาญเราตั้งมาตรฐานแล้วก็มีชิ้นส่วนเนี่ยนะครับที่จะออกมาแล้วเนี่ยให้มันเป็นศูนย์ของอาเซียนได้เลยนะ ลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์ในการที่จะประกอบนะฮะพวกไอ้ไอ้ไอ้แผงไฟฟ้าแผงโซล่าในการที่จะเป็นศูนย์ในการซ่อมบำรุงแล้วก็เป็นศูนย์ในการที่จะทำลายในการทำลายให้มันถูกต้องตามสุขสุขลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะ ในเรื่องของไอ้รถ อี วี ก็เหมือนกัน รถ อี วี เนี่ยมันเป็นอนาคตที่ยังไงก็ตามเนี่ยทุกประเทศเวลานี้พยายามที่จะพยายามดึงเข้าไปในประเทศแต่ที่เราเนี่ยมีโอกาสอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเนี่ยจะเป็นศูนย์ดึง อี วี เข้ามาได้เนี่ย มันจะต้องไป ไปคือ อี วี เนี่ยมันมาเนี่ยมันมาพร้อมกับเรื่องของซอฟต์แวร์ เรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องกิจกรรมดิจิทัล เพราะฉะนั้นวิธีดึงไอ้ไอ้ไอ้ผู้ผลิต อี วี เข้ามาในไทยเนี่ยประการหนึ่งก็คือว่าเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาในส่วนที่จะเป็นรถที่ขับด้วยด้วยตัวเอง รถที่จะขับด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะมันจะต้องหาวิธีที่จะใช้ระบบการ สื่อสารระหว่างกันเนี่ยโดยใช้ ห้าจี นะฮะหรือไปในจีนอะไรนี่เขากำลังจะไป หกจี แล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลเนี่ยควรจะจัด ไอ้ขบวนการในการจัดไอ้พวกโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องของซอฟต์แวร์นะแล้วก็พัฒนาคนไทยเนี่ยนะครับ ที่จะเข้าไปเรียนรู้ในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยให้มากขึ้นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะดึงเอาอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี เข้ามามีโอกาสได้ครับ